ไปไหนมา สวัสดีค่ะ ครูแหวนนะคะ คนไทยชอบใช้คำถามว่าไปไหนเนาะใช้คำถามไปไหนในสองกาลสอง tense นะคะ ในอดีตไปไหนแปลว่า where did you go? Where did you go? ไปไหน หรือจะใช้คำว่าไปไหนมา ไปไหนมาก็แปลว่า where have you been? Where have you been? ไปไหน Where did you go? ไปไหนมา Where have you been? แล้วในอนาคต ไปไหน ก็จะแปลว่า where are you going? เหมือนกับว่ากำลังจะไปไหนเนาะไปไหน Where are you going? ค่ะ ก็จะแถมเรื่องวัฒนธรรมด้วยนะคะส่วนใหญ่ในวัฒนธรรมอเมริกาไม่ค่อยได้ถามว่าไปไหนมาโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ค่อยรู้จักนะคะแต่ที่เมืองไทยก็ใช้บ่อยเนาะไปไหนมา Where have you been? ค่ะ แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ See you again.